โอเคครับบัดนี้บักเล่สัพเพเหระมาบัดนี้ มาเปลี่ยนสายเมนครับ สายเมน power สั่งมาใหม่ครับแล้วมันกรอบครับสายเก่า กรอบ หักครับหักในครับ ขี้เกลือขึ้น สั่งมาลาซาด้าครับชุดนี้250 บาท นี่ครับท่านนี้ครับเบิ้งครับ กำลังลือครับ เปลี่ยนจอพร้อมครับ มันเปลี่ยนจอเปลี่ยนเครื่องไหม
อืม
ดูข้างหน้าเลย
อืม อืม
เปลี่ยน แล้ววันนี้มาวันนี้ปอกสายเราย่ำสายครับวันนี้ ครับผม ใส่ทอหดเพื่อความปลอดภัยครับ มืดครับไม่มีเวลาครับ เวลาช่วงนี้ ต้องมาเห็นงมมืด
ยูทูบเบอร์ก็จะมาทำตอนมืดอีก
กินคือจะบ้าใช่ปะ
เออทำไมมันหอมจังวะ
นึกให้สูบจะบ้า
ควันใครหลงมาแล้วเนี่ย
ไปวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับเพราะว่ามันจะมีใส่ฟิวใส่หยังนำครับวันนี้ไปเดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับ
ช่วงนี้
โอเค นี่ครับ power ตัวนี้ครับวันนี้สายเมียนอยู่นี่ อะไรครับ สายก็มันขาดครับต้องต่อใหม่ ครับผม นี่ครับได้มาแล้วมัน เอาสายมาเองดีครับนี่ครับ ไล่เบิ่งกัน โอเคครับ ได้สายมาแล้ว โอ้ย
กล้องต้องหันด้านไหน ถูกด้านไหม
ถูก ลายนอนนั่นแหละ
กับหัวนะ
เราต้องเปลี่ยนสายไม่ ครับผม เปลี่ยนสายครับใจเย็นครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ มืดคำกำตา ต้องแน่นครับสาย power สายเมนครับ ครับ โอเคสายนี้สายเก่าครับดึงออกครับนะครับ โอเคเบิ่งกันต่อครับ
ความอ้วนเหลือ 41 48 ความเฮ็ดหนาเขาขึ้นกินยังคุณยายผู้หญิงไทยต้องสวยบ่ได้เพิ่นว่า
ครับผมวันนี้มาวันนี้ได้สายเมนมาทางหน้าแล้วครับวันนี้ ต้องเดินลัดเลาะมาทางนี้ครับ
ว่าเกิดมีกูใส่หานิ้วพุ่นน่ะความสูงน่ะ ใส่กระโปรงล้านสั้นๆนะ
ครับ
กระโปรงล้านสั้นๆเอวค่อนคอ โอ้ยบักเล่นนี่ยางโค ว่า
เบิ่งสายเมียนครับลาซาด้าสั่งมาทั้งชุดเลย
บักเล่นนี่ย่างนี่หนาบานเพิ่นว่าสาวเพิ่นงามครับ
โอ้ ขี้ไล่ครับ
เวลาอยากเพิ่นมาจากฝรั่งเศสเนาะพาไปเที่ยว บีซูนะ ภาษาทักทายฝรั่งเศส เรื่องจริงเรื่องจริง
เดี๋ยวนะไอ้
เดี๋ยวจะให้ดูรูปตอนนั้นนะผอมมากเลย
มันมีไอ้หกเหลี่ยม
วันทุกวันนี้
แล้วเดียว ไม่เหมือนทุกวันเนี่ยเมื่อก่อนน่ะเที่ยว
เดี๋ยวนี้ขึ้นมา30 โล
ปอกมันอยู่ไหนนะ
น้ำหนักขึ้นมา
พอนะ
30 โล
ปอกตัวนี้อยู่นู่นมีไหม
เอออยู่นี่
นางตุ๊กตู่ภาพ
นี่ไหม
เซินเซินเซิน
เราต้องใส่ฟิวก่อนครับมันนี้
หุ่นอ่ะบ่มีการเบิ้ง ทักซี่ลงน่ะ
ครับ
พาไปเอางานนะไปตบหัวเขานะ ยักหูยักเขาบ่หูยัก
รองเท้านี่ใส่ได้แล้วตัวเนาะ
ใส่ฟิวครับเพื่อความชัวร์ครับ ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดครับฟิว นะครับ
ขั้นเขี้ยวเถอะว่ะเนาะคือเรา
นี่ครับ
ย่างไปได้ เปี้ย
ใช่กูเห็นแบบนั้นคือบักนาวเพิ่งทักไปกินทั้งทรงผมทั้งหุ่นคือบักนาว
นี่บ้านนี่นะ
เออข่อยยังว่า
เนาะ
ย่างคือกันเลย
คนอย่างมาคือบักนาวให้
ย่างคือกันเลย
แต่เนี่ย
มานี่มานี่
เตี้ยกลัว
เอ๊ะ
ปอกสายอีกเทียครับ
คุณน่ะ จับเขารถเลยสู
นี่ครับ
สั่นเปิดประตูเขา
เบิ่งสายนิดเดียว
เด้อลุงตีเด้อน่ะ
โอ้
ลุงตีเด้อ
ทำเสียเวลาซื้อ เอาเฮ็ดไปจัดไป
ย่างนี่คือกันบ่ครับ
นี่ครับมันจะเป็นตัวขันน็อตครับ
บอกกูลุกหยังเมื่อกี้กูลุก
แค่นี้ก็พอครับไม่ต้องบัดจีครับบัดจีบ่ได้
กูเอาไว้ให้มึงแล้วก่อน ล่างบนนะ
ครับ โอเคเนี่ยครับสายเมนเท่าใดมาแล้วเขาใส่ฟิวนี่อยู่ประมาณ บ่เกิน30เซนครับปลอดภัยครับไว้ว่างไว้แบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับ โอเคครับบัดนี้หลังจากไล่สายแล้วครับบัดนี้ครับเปลี่ยนจอครับจากจอเดิมเป็น ตัว08บ่มี option ครับเลยเอาตัวท็อปมาใส่ครับ ตัวนี้จะเป็นจอมีบลูทูธมีนั่นครับ ตัวของตัวท็อปครับเอามาใส่ นี่ครับ สายก็ เดินไปก่อนครับเดี๋ยว แจ้งเงินเก็บอีกเทียครับ แต่ว่าตอนนี้ขวาแบบว่า กู้ชีพมันก่อนครับเพราะเสียงมัน บ่ทันได้ออก power ตัวเดียวครับแหลมซีกลางแหลมซีดอกแล้วก็ซับ10 นิ้วดอกนึงครับ โอเคครับเบิ่งกันต่อไปครับ โอเคครับมันนี้กู้แล้วดังเรียบร้อยแล้วครับมันนี้ นี่ครับ เหลือเก็บได้ยังครับมันนี้จอเปลี่ยนจอเรียบร้อยครับ ดังแล้วครับมันนี้ดังแล้ว กู้ชีพขึ้นมาได้แล้วครับ ไปครับเบิ่งกันต่อครับ
ทำไมมันดับก่อนเลยเอามันดังมาดิ
โอเคครับวันนี้ประกอบแล้วครับวันนี้ ประกอบเดี๋ยว ไล่ประกอบครับ ล่อหน้ากากครับหน้ากากขึ้นมา ใช่ตัวนี้ไหม
กลับด้านเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่กับหัวกับหางเปล่า ล่างบนเปล่า เออถูกแล้ว
ประกอบครับวันนี้ ครับ ครับ นี่ครับประกอบเรียบร้อยครับวันนี้มันจะเป็นสีแบบนี้ล่อหน้ากากครับหน้ากากสั่งอยู่ครับ ส่งตรงจากต่างประเทศครับ บอลลุ่มไม่ดีนะนี่
อืมใช่ไหม เอาเปิดสุดไปเลยแล้วก็เปิดไล่ ปรับจากโทรศัพท์เอาดีกว่าใช่ไหม เอาให้มันสุดไปเลย เรารู้มันไม่ดีแล้วก็ไม่ต้องไปปรับมัน
ก็อย่าลืมตรงนี้ยังมีอีกคน มีแจกันที่ยังไม่มีดอกไม้ ฝันว่าดอกไม้
นี่ครับ
ต้องการมีแจกัน ก็เธอสวยอย่างนี้น่าดูแลอยากเป็นคน take care เธอทุกวัน อยากให้รอยยิ้มที่เธอให้กันมันแปลว่าฉันเป็นแฟนของเธอ
โอเคครับ เรียบร้อยครับผม